สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาลจะพามาดูยอดฟักค่ะ เป็นฟักแฟงนะคะ มาขึ้นอยู่ข้างบ้านแม่ตาล มาได้ยังไงนะ ติดลูกแล้วนะคะ ดอกก็เยอะด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าต้นฟักแฟงต้นนี้มายังไงนะคะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะมาค่ะ เชิญตามมานะคะ เปิดประตูบ้านแล้วก็เดินออกตามแม่ตาลมาเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ข้างๆบ้านแม่ตาลเองค่ะ ตามมานะคะ ค่ะ อยู่จุดนี้เองค่ะ เป็นฟักแฟงนะคะ แต่ก่อนนะคะ ก่อนที่แม่ตาลจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นป่าค่ะ เป็นต้นกระถินยักษ์ ต้นใหญ่ๆเลยอะค่ะ หลังจากที่แม่ตาลกับพ่อชิดช่วยกันตัดออกแล้วนะคะ เจ้าของที่เขาก็ไม่ได้ว่านะคะ เพราะว่าเขาซื้อที่ทิ้งไว้ แม่ตาลกับพ่อชิดก็เอาอะไรมาปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ ติดผลแล้วค่ะ เผอิญช่วงหน้าฝนนะคะ เขาล้ม ฟักแฟงก็ติดผลแล้วค่ะ คือที่ปลูกไว้นี่นะคะ ใครจะมาเก็บทานก็ได้ เราปลูกปลูกโดยไม่ให้หญ้ามันขึ้นรกอะค่ะ จะได้มีแบบว่าเป็นเศรษฐกิจแบบปลอดสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะเก็บไปทาน เพื่อนบ้านคนไหนจะเก็บไปทาน แม่ตาลก็ไม่ว่าอะไรนะคะ คือเราปลูกในที่ของคนอื่นนะคะ ซึ่งเจ้าของเขาก็ไม่ได้ว่า เขาอนุญาตให้ปลูกได้ คือมันจะได้ไม่รกอะค่ะ มีฟักแฟงมีลูกแล้วนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ จะเห็นผลมัน ลูกมันนะคะ ซ่อนๆอยู่ ตรงนี้ก็มีค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย กำลังโตค่ะมีความภูมิใจนะคะ อยากนำเสนอ นี่ค่ะ มีตะไคร้ด้วยค่ะ เราจะปลูกทิ้งไว้ หากเพื่อนบ้านขาดอะไรสามารถมาตัดไปได้เลย ว่าจะหาต้นข่ามาปลูกไว้ด้วยอะค่ะ เป็นเหมือนผักสวนครัวไปในตัวเลยอะค่ะ เหมือนทำให้เป็นแบบส่วนรวมอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ มันฟักมันเลื้อยไปข้างบ้านแม่ตาลนะคะ กำลังออกลูก ลูกสวยด้วยนะคะ ลูกนี้แม่ตาลชอบมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ปลูกทิ้งไว้อย่างเดียวค่ะ แต่เราจะรดน้ำโดยรดจากข้างบ้านเราอะค่ะ ให้มันพอมีน้ำเลี้ยง มันจะได้สดชื่นนะคะ ผักนี่นะคะเป็นตอกฐินนะคะ ตอกฐินตอนี้นะคะ เดิมเขาเป็นต้นกฐินที่ใหญ่มากเลยนะคะ คุมไปบ้านแม่ตานะคะ แต่ตอนนี้ขอเขาตัดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงที่ตัดไปก็จะนำพืชผักต่างๆอะค่ะ มาปลูกทิ้งไว้ไม่ให้มันรก แล้วก็ไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะคะ ปีนี้เป็นฟักแฟงนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่า เอ่อ ฟักแฟงที่เขาเลื้อยเครือไปอะค่ะ ที่อยู่ต้นกฐินที่มันขึ้นมาใหม่อะค่ะ ลูกจะใหญ่ขนาดไหน สามารถมองเห็นได้อยู่เลยนะคะ นี่ ลูกนี้นะคะ แล้วก็อีกลูกนึงค่ะ ซ่อนอยู่ในป่า เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ หากชอบฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ตาลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ